สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาห้านาทีครับ ขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เบิดโลกนะครับ สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คนครับ มียอดผู้เสียชีวิต สองแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน อ่า จากการสำรวจนะครับ มีผลกระทบคือ สองร้อยสิบสอง ประเทศ แล้วก็เรืออีกสองลำครับ ประเทศที่ติดเชื้อโควิดหลายที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาครับ มีผู้ติดเชื้อทั้งเบิด หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนครับ มียอดผู้เสียชีวิต หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม คน สเปนเป็นอันดับสองครับ ตามด้วยอิตาลี สห เอ่อ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมันครับ ส่วนประเทศไทยเราครับ ประเทศไทย เอ่อ มีผู้ติดเชื้อจากการ เอ่อ รายงานนะครับ สองพันเก้าร้อยหกสิบหก คน เสียชีวิต ห้าสิบสี่ คนครับ สามารถรักษาหายทั้งเบิด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน ขณะนี้เบิดประเทศไทยครับ มีผู้ป่วยอยู่เบิดทั้งประเทศไทยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนครับ ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าข้อมูลนี้เป็นจริงตามนั้น ขอบคุณครับ